Boardriders ประเทศไทย ร่วมกับศูนย์การค้าจังซีลอน ป่าตอง ภูเก็ต จัดงานแฟชั่นโชว์ซัมเมอร์คอลเลคชั่น ภายใต้คอนเซปต์ From Beach to Street จัดเต็มความสนุกต้อนรับซัมเมอร์ พร้อมขนขบวนเสื้อผ้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์และแอกเซสซอรี่จากแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ภายในเครือ Boardriders อาทิ Quiksilver, Roxy, DC และ RVCA ที่เชื่อมโยง DNA ของความเป็น Outdoor Sport and Activity ที่มีไลฟ์สไตล์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกา นายประวิช จรรยาสิทธิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ศูนย์การค้าจังซีลอน ป่าตอง ภูเก็ต พร้อมด้วย นายสุรเชษฐ มุ้งทอง ผู้จัดการทั่วไป Quiksilver Thailand ร่วมงานแฟชั่นโชว์ต้อนรับซัมเมอร์ From Beach to Street แฟชั่นโชว์ซัมเมอร์คอลเลคชั่นจากแบรนด์ชั้นนำในเครือ Boardriders ได้แก่ Quiksilver, Roxy, DC Shoes และ RVCA ภายใต้แคมเปญ Summer Beach โดยมี ป๊อป ศุภศิษย์ ชินวินิจกุล และเฟรดดี้ วีเฟเดริโก วาสโล ให้เกียรติร่วมงาน ณ บริเวณโซนเดอะเบย์ ศูนย์การค้าจังซีลอน ป่าตอง ภูเก็ต นายสุรเชษฐ มุ้งทอง ผู้จัดการทั่วไป Quiksilver Thailand เปิดเผยว่า แฟชั่นโชว์ From Beach to Street เกิดจากความต้องการให้ทุกคนได้รู้จักและเข้าถึงตัวตนของแบรนด์ในเครือ Boardriders เพราะเราไม่ได้อยู่แค่เพียงในท้องทะเล แต่ทุกๆแบรนด์ของเราสามารถอยู่ในทุกๆวันและทุกๆกิจกรรมของทุกคน ส่วนชาวภูเก็ตที่กำลังมองหาสินค้าในเครือ Boardriders ไว้ใส่ในซัมเมอร์นี้ สามารถแวะมาช็อปสินค้ากันได้แล้วที่ร้าน Quiksilver and Roxy ร้าน DC Shoes และร้าน RVCA สาขาศูนย์การค้าจังซีลอน ป่าตอง ภูเก็ต ชั้น 2 โซนเดอะจังเกิล หรือสามารถช็อปผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ของทุกแบรนด์ในเครือ Boardriders Thailand ได้แล้วตั้งแต่วันนี้